สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผมวันนี้ CB 500X นะครับ เข้ามาติดตั้งเป็นชุดกล่องท้ายอลูมิเนียม 45 ลิตร สีดำ Super Black นะครับ นี่ ตัวนี้ขนาดความจุอยู่ที่ 45 ลิตร ใส่หมวกได้ประมาณ 1 ใบเต็มๆนะครับ จะเป็นหมวกแนวแบบ touring แนววิบากได้สบายเลย ด้านในเขาก็จะมีสายรัดกันหมวกกับกระเด้งได้ นี่ครับ แล้วก็ขอบกล่องขอบด้านบนจะเป็นขอบยางกันน้ำรอบใบอยู่แล้วนะครับ ครอบทับด้านล่างลงมา ตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋า inner เอาไว้ใส่ของได้อีกนะครับ ด้านในมีพวงกุญแจให้ด้วย นี่ครับ ตัวนี้เขาจะเป็นสีดำ Super Black มันจะดำตั้งแต่ตัวล็อกบนล่างแล้วก็พวกหูด้านบน หูล็อกด้านข้างนี่เป็นสีดำหมดเลยนะครับ มีเบาะพิงให้ด้วยเบาะพิงตรงรุ่นเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม ขนาดความจุอยู่ที่ 45 ลิตรนะครับ ขนาดกำลังดีเผื่ออนาคตสามารถต่อกล่องข้างมันจะดูไม่ใหญ่ไปนะครับ ไปท้าย สนใจก็ติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้เลยครับ ทางร้านเรามีกล่องให้เลือกหลายตัวเลยนะ เป็นพวกปี๊บพวกกล่องมีหลายแบบเลยนะครับ สินค้าก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆ อัปเดตเรื่อยๆนะครับ นี่ ขอบคุณครับ